Hold on to the bottles. Don't take any Tylenol.
Linked with five deaths in Chicago.
Not take Tylenol until further notice.
Called ninety-three thousand bottles.
Ordered store owners to clear their shelves.
If it were me, I wouldn't take them.
Would like them to get it out of their home.
It's not right. It's not right at all. She was just murdered.
สวัสดีทุกท่านกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะขอหยิบยกคดีคดีหนึ่งที่ยังไม่ถูกไขจนมาถึงทุกวันนี้มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ผมว่าคดีนี้เป็นคดีที่น่ากลัวมากๆเลย เพราะว่ามันโคตรจะใกล้ตัวของเราเลยครับ ถ้าจะถามว่ามันใกล้แค่ไหน ผมว่ามันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่แทบจะมีอยู่ในทุกบ้านเลยครับ แล้วสิ่งนั้นก็คือยาไทลินอลนั่นเองครับ แล้วถ้าใครยังไม่คุ้นชื่อ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนิดนึงนะครับ ชื่อของไทลินอลมันเป็นชื่อของแบรนด์ยาเม็ดแก้ปวดของพาราเซตามอลนั่นเองครับ และเนื่องจากที่มันราคาถูก หาซื้อก็ง่าย ไปที่ร้านสะดวกซื้อที่ใกล้ที่สุด ยังไงก็ต้องเจอเจ้ายาตัวนี้วางให้ซื้อง่ายๆอย่างแน่นอนครับ โดยพาราเซตามอลนั้นจะออกฤทธิ์ช่วยลดปวดระดับน้อยถึงปานกลางจากสาเหตุต่างๆได้มากมาย มันก็เลยเป็นยาคู่คิดมิตรคู่บ้านของหลายๆครอบครัวเลยนั่นเองครับ ปัจจุบันไทลินอลนั้นได้สร้างยอดขายต่อปีสูงสุดถึง เก้าพันแปดร้อย ล้านเหรียญเข้าไปแล้วครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทครับผม แต่ทุกคนเชื่อไหมครับว่าแบรนด์ยาแก้ปวดที่ได้ครองส่วนแบ่งอันดับต้นๆของตลาดยาพาราเซตามอล ครั้งหนึ่งพวกเขาก็เคยเจอวิกฤตการณ์ที่ทำให้ยอดขายของพวกเขาหดหายไปแบบกระทันหันจนเหลือยอดขายเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ และวิกฤตการณ์ดังกล่าวมันก็ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของวงการยาไปตลอดกาลอีกด้วยครับ แล้วถ้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนก็ลองคิดดูง่ายๆก่อนนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งไทลินอลที่มันวางอยู่ในบ้านของเราเนี่ยจู่ๆก็ถูกแทนที่ด้วยสารโพแทสเซียมไซยาไนด์ขึ้นมา ความวิบัติและความโกลาหลที่มันจะเกิดขึ้นในสังคม มันจะวุ่นวายไปขนาดไหน
Any Tylenol.
ถ้าหากว่าทุกคนอยากรู้เนี่ย เข้ามาครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังเอง ย้อนกลับไปในช่วงเช้าตรู่ของวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน หนึ่งเก้าแปดสอง เด็กหญิงชื่อ แมรี่ เคลเลอร์แมน วัย สิบสอง ปี เธอได้เติบโตและอาศัยอยู่ในเมืองเอลโกรฟ รัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในเช้าวันนั้น เธอได้ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเจ็บคอ มีน้ำมูก แล้วก็เหมือนจะมีไข้ครับ ทางพ่อแม่ของแมรี่จึงหยิบไทลินอลแคปซูลจากกระปุกยาในบ้าน ให้เธอได้กินไปหนึ่งเม็ด จากนั้นเวลา เจ็ดโมงเช้า พ่อแม่ของแมรี่ก็ได้เดินมาหาและพบว่าลูกของตัวเองได้หมดสติอยู่กลางห้องน้ำไปซะอย่างนั้นครับ พวกเขารีบส่งเธอไปที่โรงพยาบาล ทางทีมแพทย์เองก็ได้พยายามยื้อลมหายใจของแมรี่ไว้อย่างสุดกำลัง แต่ในเวลาเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์ต่อมา แมรี่ก็ได้เสียชีวิตลง เรื่องราวอันยาวไกลในชีวิตของเด็กสาวคนนี้ต้องจบลงอย่างน่าเศร้า แต่ว่าเรื่องราวของคดีฆาตกรรมหมู่อันโด่งดังของชิคาโกนั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เพราะว่าเด็กสาวแมรี่ผู้นี้ก็คือเหยื่อรายแรกที่เสียชีวิตหลังจากรับประทานยาแก้ปวดยี่ห้อไทลินอลที่มันได้สอดไส้โพแทสเซียมไซยาไนด์เข้าไปนั่นเองครับ ผมขอเคลียร์ไว้ก่อนนะครับ ว่าในตอนแรกทีมแพทย์เองก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะระบุได้ว่าแมรี่เสียชีวิตจากโพแทสเซียมไซยาไนด์แต่ที่แน่ๆคือเธอเสียชีวิตจากการได้รับสารพิษบางอย่างที่ทำให้ระบบการหายใจล้มเหลว และหัวใจล้มเหลว การตรวจเลือดแมรี่อย่างละเอียดในภายหลัง จึงค่อยระบุได้ว่าแมรี่เสียชีวิตจากสารโพแทสเซียมไซยาไนด์นั่นเองครับ ซึ่งตัวสารโพแทสเซียมไซยาไนด์มันเป็นสารพิษชนิดหนึ่งที่ไปทำปฏิกิริยาในระดับเซลล์ทำให้ตัวเซลล์ไม่สามารถสันดาปพลังงาน จนเกิดสภาวะเลือดเป็นกรด ซึ่งส่งผลให้ระบบการทำงานของอวัยวะสำคัญในร่างกายเกิดการล้มเหลว เช่นระบบการหายใจ หรือระบบการเต้นของหัวใจ ดังนั้นโพแทสเซียมไซยาไนด์จึงนับได้ว่าเป็นยาพิษสุดแสนอันตรายที่สุดในโลกชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ โอเค งั้นผมขอกลับไปที่คดีกันต่อนะครับ และภายในวันเดียวกันกับที่แมรี่ได้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล ที่หมู่บ้านอาร์ลิงตันไฮท์สเมืองเคาน์ตี้ พนักงานไปรษณีย์หนุ่มนามว่าแอดัมเจเนอร์สก็เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันด้วยอาการหัวใจวาย ที่สืบเนื่องมาจากการได้รับสารโพแทสเซียมไซยาไนด์เข้าไปครับ โดยที่ก่อนแอดัมจะล้มลงเขาเองก็ได้รับประทานยาไทลินอลไปหนึ่งเม็ดเช่นเดียวกัน และหลังจากการเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันของพี่ชาย น้องชายของอดัมและภรรยาสแตนลีย์และเทเรซาเจเนอร์สก็ได้เข้ามาจัดการเรื่องร่างของพี่ชาย และด้วยความเครียดที่มันเกิดจากการสูญเสียทำให้พวกเขาทั้งสองได้หยิบยาไทลินอลที่มันอยู่ในบ้านของพี่ชาย ขึ้นมารับประทานกันไปคนละหนึ่งเม็ดและทั้งคู่ก็ล้มลงเสียชีวิตไม่นานหลังจากนั้นเช่นเดียวกันครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้จบเพียงแค่นั้นครับ ไม่กี่วันถัดมาแมรี่แม็กฟาเรนแมรี่เลนเนอร์และพอลล่าพรินซ์จากเมืองใกล้ๆกัน ก็ถูกพบว่าเสียชีวิตหลังจากรับประทานยาแก้ปวดยี่ห้อไทลินอลเข้าไปเช่นเดียวกันครับสำหรับตำรวจต่างถิ่นที่ไม่ได้ทราบข่าวของเมืองอื่น พวกเขาก็อาจจะยังไม่ประหลาดใจเท่าไหร่ครับ แต่ทางด้านตำรวจชิคาโกแล้ว พวกเขาพบว่าจู่ๆมันก็มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นติดๆกันหลายราย โดยที่ทุกรายก็มีการให้การว่าได้รับประทานยาไทลินอลเข้าไป มันย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ยิ่งผลเลือดของผู้เสียชีวิตทุกราย พบปริมาณโพแทสเซียมไซยาไนด์มากกว่าปริมาณที่มันก่อให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยครับ ตำรวจพบว่ายาไทลินอลทุกๆขวดที่พบในที่พักของผู้เสียชีวิตนั้น ภายในแคปซูลยาถูกสอดไส้ด้วยสารโพแทสเซียมไซยาไนด์เข้าไปนั่นเองครับทางตำรวจเองก็ได้ตามแกะรอยไปยังที่มาของไทลินอลมรณะนี้ และพบว่าผู้เสียชีวิตทั้งหมดเพิ่งจะซื้อยาไทลินอลมาจากร้านขายยาหลายร้านในย่านเมืองของชิคาโกนี่เองครับ ทางด้านบริษัทไทลินอลนั้นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พวกเขาได้รีบออกประกาศเตือนร้านขายยาต่างๆอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พบขวดยาไทลินอลที่ถูกผสมโพแทสเซียมไซยาไนด์เข้าไปอีกหลายขวด แต่ก็ยังโชคดีที่ยังไม่มีผู้ซื้อหยิบไป ก็เลยทำให้ขวดยามรณะนั้นยังคงถูกวางอยู่บนชั้น ทางบริษัทตัวแทนจำหน่ายถึงกับออกประกาศให้รางวัลถึง หนึ่งแสน เหรียญสำหรับผู้ที่ให้เบาะแสการวางยาพิษแบบสุ่มในครั้งนี้ และพวกเขาได้เก็บยาไทลินอลทุกเม็ดออกจากร้านขายยาและสถานพยาบาลทุกแห่ง รวมๆกันแล้วก็เป็นปริมาณยาไทลินอลมากถึง สามสิบเอ็ด ล้านขวด และนำกลับมาตรวจสอบใหม่แทบจะทุกเม็ด ตัวของคนร้ายนั้นไม่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากร้านขายยา แต่น่าจะเป็นใครสักคนที่มีโอกาสเดินเข้ามาหยิบกระปุกยาออกไปจากร้าน ทำการสับเปลี่ยนยากับโพแทสเซียมไซยาไนด์ แล้วก็นำมันกลับมาวางคืนที่ชั้นวางดังเดิม ซึ่งดูแล้วมันเป็นการกระทำของฆาตกรวิปริตของแท้เลยครับ และผลจากการไขปริศนาเปาะแรกได้ทำให้บริษัทผู้ผลิตไทลินอลได้ทำการเปลี่ยนแพ็กเกจขวดยาใหม่ แล้วก็ส่งไทลินอลล็อตใหม่กลับไปสู่ร้านขายยา นั่นก็เพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่างบรรจุภัณฑ์เก่าที่เกิดปัญหา และบรรจุภัณฑ์ใหม่ที่ได้แก้ปัญหาแล้ว และหลังจากนั้นไม่นาน ตัวขวดยาเกือบทุกชนิดก็ถูกบังคับให้ต้องมีแผ่นฟลอยด์ปิดปากขวด รวมไปถึงการเปลี่ยนรูปแบบของยาไทลินอลจากแคปซูลที่อาจจะถูกสอดแทรกยาพิษได้ เป็นแบบเม็ดธรรมดา โดยที่มูลค่าของกระบวนการจัดการตั้งแต่การเรียกคืน ตรวจสอบ และทำแพ็กเกจใหม่ออกมาจำหน่ายแทนนั้น ได้สร้างความเสียหายให้กับบริษัทมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ แต่ว่าถ้าหากมองในอนาคตที่ไทลินอลมีมูลค่าทางตลาดมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้น ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆครับ เพราะว่าการตอบสนองที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพของผู้ผลิต ทำให้จนถึงทุกวันนี้เหตุการณ์ไทลินอลสอดไส้ยาพิษ และการแก้เกมของไทลินอลยังคงเป็นที่พูดถึงกันอยู่ตลอดเลยครับ ในระหว่างนั้น การสอบสวนก็แทบจะปูพรมไปด้วยทุกแห่งเลยครับ ทุกคนที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการผลิตยาได้ถูกเรียกมาสอบสวนอย่างละเอียด รวมถึงการตรวจสอบคนที่เข้ามาซื้อยาในช่วง หนึ่งถึงสอง วัน ก่อนที่จะเกิดการเสียชีวิตของแมรี่ เด็กสาวที่เป็นผู้เสียชีวิตรายแรกครับ และจากการทดสอบที่ระบุได้ว่าโพแทสเซียมไซยาไนด์นั้นจะละลายเปลือกแคปซูลยาจนไหลเลยออกมาในขวดได้โดยใช้เวลาเพียงไม่นานครับ นั่นก็แปลว่าใครก็ตามที่ใส่ยาพิษลงไปในยาไทลินอลจะต้องเพิ่งนำยากลับมาวางในเวลาไม่เกิน หนึ่งถึงสอง วัน ก่อนที่แมรี่จะกินยาไทลินอลพิษเข้าไปอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ยังมีการพยายามมากมายอีกหลังจากนั้น เช่นการที่ตำรวจได้ประกาศข่าวงานศพของเหยื่อ เพื่อให้ผู้ลงมือเห็นข่าว บางทีคนที่ลงมืออาจจะต้องการไปร่วมงานศพ เพื่อชื่นชมความสำเร็จของตัวเอง แต่ว่าตำรวจก็คว้าน้ำเหลวในครั้งนั้นครับ เพราะว่าพวกเขาไม่พบใครที่ดูน่าสงสัยเลยแม้แต่น้อย หลังจากที่คดีการเปลี่ยนยาไทลินอลกลายเป็นประเด็นร้อนของชาวชิคาโก ผู้คนต่างก็พยายามช่วยกันสืบเสาะหาคนร้ายกันเต็มที่ครับ มีผู้ต้องสงสัยมากมายที่ถูกเรียกตัวมาเพื่อทำการสอบสวน งั้นเราก็มาที่ผู้ต้องสงสัยรายแรกกันนะครับ เขาคือโรเจอร์ อาร์โน ที่ถูกตั้งข้อสงสัยเนื่องจากเขาได้แสดงความเห็นเกี่ยวกับคดีอย่างละเอียดจนผิดสังเกตในบาร์แห่งหนึ่งครับ ตำรวจได้เรียกตัวนายโรเจอร์มาสืบสวน และตำรวจได้ตรวจค้นบ้านของเขา พวกเขาพบจุดเชื่อมโยงหลายจุด เช่น นายโรเจอร์คนนี้ได้ทำงานอยู่ที่เดียวกับพ่อของเหยื่อรายหนึ่ง และเหยื่ออีกคนหนึ่งก็ได้ซื้อยาไทลินอลมาจากร้านค้าปลีกของบริษัทที่โรเจอร์ยังทำงานอยู่ด้วย แล้วที่บ้านของโรเจอร์ตำรวจก็ค้นพบสารเคมีโพแทสเซียมคาร์บอเนตแต่สุดท้ายแล้วพวกตำรวจก็ไม่สามารถหาหลักฐานที่ชัดเจนพอที่จะมัดตัวนายโรเจอร์คนนี้เอาไว้ได้ครับ แต่เรื่องดังกล่าวมันก็บานปลายต่อไปอีกครับเพราะว่าการที่นายโรเจอร์ถูกตำรวจเรียกไปสอบสวนในฐานะผู้ต้องสงสัยคดีไทลินอลนี้ทำให้เขาถูกสังคมรุมประณามจนมีปัญหาสุขภาพจิตเขารู้สึกเครียดแค้นชายเจ้าของบาร์ที่ไปแจ้งตำรวจให้มาจับเขาจนเขาต้องตกเป็นจำเลยของสังคมไปแทน และสามปีหลังจากที่เขาได้ถูกสอบสวนในคดีไทลินอลนายโรเจอร์ก็ได้ตัดสินใจที่จะไปดักยิงเจ้าของบาร์เพื่อล้างแค้นแต่น่าเศร้าที่เขาดันไปยิงผิดตัวคนที่โรเจอร์ยิงจนเสียชีวิตกลับกลายเป็นเพียงลูกค้าคนหนึ่งของบาร์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยครับแน่นอนว่าตัวของโรเจอร์ได้ถูกจับฐานฆาตกรรมแล้วก็ถูกส่งตัวไปคุมขังในคุกในที่สุด ผู้ต้องสงสัยรายที่สองมีชื่อว่าทีโอดอร์ เจ คาซินสกี้ โดยเขามีฉายาประจำตัวว่ายูนาบอมเมอร์ครับเพราะว่าเขาคือคนร้ายที่ได้ก่อเหตุส่งระเบิดไปทางไปรษณีย์ปลายทางมักจะเป็นสถานที่ต่างๆเช่นโรงพยาบาลหรือสายการบิน มันได้ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากการที่ทีโอดอร์ถูกสงสัยว่าเป็นคนลงมือวางยาไทลินอลพิษเพราะว่าจังหวะที่เกิดเรื่องเขายังคงเป็นอิสระและยังสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้โดยที่เส้นทางการเดินทางของเขาค่อนข้างจะตรงกับร้านขายยาที่มีไทลินอลวางขายอยู่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วตำรวจก็ยังไม่สามารถหาหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าเขาคือคนร้ายได้ครับ แล้วก็มาถึงผู้ต้องสงสัยรายที่สาม และน่าจะเป็นรายที่น่าสงสัยที่สุดครับเขามีชื่อว่าเจมส์ ลูอิส เพราะว่าเขาคือคนที่ส่งจดหมายขู่กรรโชกเงินหนึ่งล้านเหรียญให้กับผู้ผลิตยาไทลินอลประมาณหนึ่งสัปดาห์หลังจากการสูญเสียชีวิตของแมรี่ครับ โดยที่เขาได้บรรยายถึงความง่ายดายในการสอดไส้ไทลินอลด้วยไซยาไนด์เอาไว้และการนำมันไปกระจายให้แก่ผู้บริสุทธิ์มากมาย แน่นอนว่าตำรวจสามารถตรวจสอบลายนิ้วมือของเขาบนจดหมายได้อย่างง่ายดายครับ ซึ่งเจมส์ก็ถูกตำรวจจับในเวลาไม่นาน แต่แล้วการพยายามหาความเชื่อมโยงระหว่างเจมส์และฆาตกรไทลินอลก็ต้องค้างเติ่งไปอีกรอบหนึ่งครับ อย่างแรกเลยคือเลขที่บัญชีรับโอนเงินที่ถูกเขียนไว้ในจดหมายมันไม่ใช่เลขที่บัญชีของเจมส์ครับแต่มันเป็นของชายอีกคนหนึ่งที่โกงเงินภรรยาของเจมส์ไปห้าร้อยสิบเอ็ดเหรียญ ซึ่งภายหลังเจมส์ก็สารภาพว่าเขาใส่เลขที่บัญชีนี้ไปเพราะว่าต้องการให้เจ้าของบัญชีนี้ถูกติดตามจากตำรวจสักทีหนึ่งครับ และอย่างที่สองก่อนที่จะเกิดเหตุคดีไทลินอลมีหลักฐานชัดเจนว่าเจมส์และภรรยาได้มีการเดินทางไปต่างเมืองและอยู่ที่นั่นตลอดจนเกิดเหตุซึ่งระยะเวลาจากในตั๋วเดินทางนั้นคือก่อนเกิดเหตุถึงยี่สิบแปดวันครับซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะจัดการสลับยาไทลินอลในขวดและนำมันไปวางก่อนที่เขาจะออกเดินทาง หรืออาจจะลองคิดในอีกมุมหนึ่งถ้าหากว่าเขาเดินทางไปจัดการผสมยาไทลินอลที่ต่างเมืองและเดินทางกลับมาเพื่อวางยาในร้านขายยามันก็ดูจะเป็นการกระทำที่ยากไปสักหน่อยแถมเขายังมีพยานยืนยันที่อยู่ของเจมส์และภรรยาอย่างแน่นหนาด้วยครับ ทางตำรวจพยายามที่จะสำรวจกล้องวงจรปิด พวกเขาพบว่ามีชายคนหนึ่งในร้านขายยาที่ท่าทางคล้ายกับเจมส์มาก แต่ก็นั่นแหละครับ ด้วยคุณภาพไฟล์ในยุคนั้น ความละเอียดของภาพมันก็ไม่ได้มากพอ ที่จะยืนยันได้เป๊ะๆว่าคนในร้านยาในวันนั้นคือเจมส์หรือเปล่า แถมก็ยังไม่มีรายการเลข ไอ ดี ของเจมส์ในการสั่งซื้อยาตัวไหนในร้านขายยาได้เลยครับ แม้ว่าจะเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟัน แต่อย่างน้อยตำรวจก็สามารถยัดเจมส์เข้าคุกได้ในข้อหาขู่กรรโชกทรัพย์ผู้อื่นครับ เจมส์ ลูอิส ได้ถูกพิพากษาจำคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปี แต่ว่าติดจริงก็แค่ สิบสาม ปี และเมื่อเขาออกมา เขาก็ยังไปตีพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับยาพิษเข้าไปอีกครับ เหมือนกับว่าเป็นการประชดอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันก็ดันขายได้อยู่นะครับ และที่น่าตลกคือ ในงานโปรโมทหนังสือของเจมส์ ผู้เข้าร่วมงานต่างก็เอาแต่ถามเขาเกี่ยวกับเรื่องคดียาไทลินอลปลอมกันอย่างไม่ขาดสายเลยครับ แม้ว่าเจมส์จะพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงไม่ตอบในประเด็นของคดีนี้อีก แต่เขาก็ติดแหงกอยู่กับคำถามของผู้ชมไปยาวนานถึง สี่สิบแปด นาที เรื่องนี้มันก็ได้สอนให้รู้นะครับ ว่าอย่าไปฉวยโอกาสในวิกฤต หากว่าไม่คิดถึงผลที่จะตามมามากพอ แต่ก็ไม่แน่นะครับ เขาอาจจะเป็นคนที่ลงมือทำจริงๆก็ได้ มีแค่เจมส์ลูอิสเท่านั้นแหละครับ ที่รู้ดีที่สุดในเรื่องนี้ ก็นั่นแหละครับ หลังจากการเสียชีวิตของเหยื่อทั้งเจ็ด และการเจ็บป่วยอีกมากมายเกินนับไหว และมันก็ได้มีสิ่งที่น่าเศร้าใจเกิดขึ้นมาอีกนะครับ นั่นคือการที่เกิดการกระทำเลียนแบบเกิดขึ้นมากมายครับ ไม่ใช่แค่ที่ชิคาโกนะครับ ทางตำรวจเองก็ต้องพบเจอกับเด็กวัยรุ่นที่เลียนแบบเอาขวดยาไทลินอลไปเปลี่ยนไส้ในกลายเป็นสารหนูบ้าง สารอันตรายอื่นๆบ้าง ทำให้องค์การอาหารและยาของสหรัฐต้องรีบออกมาตรการบังคับให้ยาขวดทุกชนิดต้องมีซีลฟอยล์ปิดปากขวดให้แน่นหนา ก่อนที่จะวางจำหน่าย เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุในการเกิดเรื่องแบบนี้ครับ อาจจะเรียกได้ว่าเคสฆาตกรไทลินอลนั้น มันได้พลิกโฉมในวงการยาไปตลอดกาลจริงๆครับ และในส่วนของบริษัทไทลินอลเขาใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีหลังจากนั้น ก็ได้กลับมายืนอย่างมั่นคงในวงการยาได้อีกไม่ยากครับ หลังจากแสดงศักยภาพในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเต็มที่ แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับ ว่าเจ้ายาพาราเซตามอลแบรนด์ไทลินอลเนี่ย ปัจจุบันมันก็เป็นเจ้าตลาดยาแก้ปวดขนาดไหน แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นว่ายังไงบ้าง คิดว่าใครเป็นคนที่เป็นฆาตกรตัวจริง ในเหตุการณ์ครั้งนี้บ้างครับ แล้วในวันที่เพื่อนๆหยิบยาขึ้นมากินสักเม็ด เพื่อนๆจะมั่นใจได้จริงๆล่ะครับ ว่ามันคือยาตัวเดิมที่คุณเคยรับประทาน เรื่องราวที่ผมมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังในคลิปนี้ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ หากว่าผมบอกกล่าวข้อมูลผิดพลาดส่วนไหนไปเนี่ย ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนจะจากลากันไป ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ